กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ เดี๋ยวเราสวัสดีตอนนี้ผมก็เรียกได้ว่ากลับมาอีกครั้งแล้วผมกับตัวละคร legendary nikto ผมที่หลายคนเนี่ยรอคอยกันมาผมว่ามันจะกลับมาหรือเปล่านะในที่สุดในตอนนี้ก็กลับมาแล้วผมก็เรียกได้ว่าเป็นกล่องตัวละคร
You'll never know who I am.
legendary ตัวแรกเนี่ยที่วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเลย และคราวนี้เนี่ยวนกลับมาจะมีไอเทมอะไรใหม่ๆบ้างเราก็ไปดูกันเลย แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะเข้าสู่หัวข้อของวันนี้ผมพี่ลิงเนี่ยก็จะทำการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมในซีซั่นหน้าครับผมในซีซั่นที่ 9 ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าในซีซั่นที่ 9 นี้ผมมันจะตรงเท่ากับช่วงของเทศกาล halloween พอดีผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมในซีซั่นที่ 9 นี้เนี่ยก็จะเป็นทีมที่เกี่ยวกับเทศกาล halloween นะสังเกตได้จากว่าตอนนี้ทางด้านเซิร์ฟจีนเนี่ยก็มีภาพหลุดมาแล้วผมถึงตัวละครที่จะมีการปรากฏมาในซีซั่นที่ 9 นั่นเองผมก็จะตรงตามนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าภายในรูปนี้ผมเราจะเห็นตัวละครเนี่ยหลักๆทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ซึ่งทั้ง 4 ตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่อยู่ในทีมของ halloween หนึ่งในนั้นเนี่ยเราจะสังเกตทางด้านขวาบนเนี่ยก็เป็นอย่างที่ทุกคนเนี่ยเคยเห็นตัวละคร spoil พี่ลิงมาแล้วผมก็คือตัวละคร legendary ถัดไปกับตัวละครกันโซ อันนี้เนี่ยก็จะมีภาพเนี่ยโผล่หน้ามาให้เราเนี่ยเห็นเพียงแค่เล็กน้อย หรือแม้กระทั่งตัวละครที่เป็นสายสยองขวัญยอดฮิตตลอดกาลอย่างในหนังศุกร์13ครับผมที่เป็นตัวละครเนี่ยใส่ในส่วนของตัวถุงครับผมครอบหัวอยู่อันนี้ก็จะมีการปรากฏตัวมาด้วยให้เหมือนกันแต่ยังไม่แน่ใจนะ ว่านี่จะเป็นตัวละครอะไรเนาะ ตัวละครสาวที่อยู่ตรงกลางครับผมอันนี้เนี่ยก็ชัดเจนว่าเป็นทีมแม่มดแน่นอน แล้วก็มีทีมแม่มดปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีทีมที่เป็นเกี่ยวกับนักล่าแม่มดครับผมก็จะเป็นสไตล์ที่เป็นแวนเฮลซิงครับผมแล้วก็ตามด้วยกับอีกหนึ่งภาพหนึ่งครับผม ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากๆเลยว่าปืนที่น้องเนี่ยเขาถืออยู่เนี่ยมันคือปืนอะไร แต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะเป็นปืน legendary ผมแต่ยังไม่ confirm เหมือนกันว่ามันคือปืนอะไรเพื่อนๆคิดว่ามันคือปืนอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะเรามาเดากันดีกว่าเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไปไม่ได้นะผมก็คือโหมดซอมบี้เนี่ยก็มีการ confirm แล้วว่าจะกลับมาในซีซั่นที่ 9 พร้อมกับในส่วนของระดับใหม่กับระดับ Hell Mode ก็คือระดับนรกนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเตรียมรับฝีมือ เก็บกระสุนปืนให้พร้อมเตรียมปืน set up ให้พร้อมก่อนที่จะไปลุยกันในโหมดซอมบี้ระดับยากที่สุด แล้วก็กลับมากันต่อผมกับตู้ตัวละคร nikto ที่กลับมาผมก็ปีที่แล้วเนี่ยใครพลาดตัวละครตัวนี้ไปผมก็มีโอกาสให้เราเนี่ยสามารถสุ่มหาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วผมของหลักๆที่อยู่ในกล่องนี้เนี่ยชิ้นเดิมก็จะเป็นตัวละคร nikto ที่เป็นตัวละคร rare ที่สุดรองลงมา ก็จะเป็นปืน.50 GS ครับผม บอกเลยว่าสวยจัดๆครับผมสำหรับคนที่ชอบสไตล์นี้นะ แล้วก็มีหนึ่งชิ้นนะผมที่ซ้ำกับ lucky draw ตัวเก่าก็จะเป็นตัวท่านั่งอวตารท่าเดิมผมกับท่านั่ง ราชันแห่งความตายผมแบบเท่ๆ ที่เหลือเนี่ยถ้าพี่ลิงจะไม่ผิดน่าจะเป็นของใหม่หมดเลยนะ ก็จะมีในส่วนของตัว Calling Card มีเกาะอวตารโปรไฟล์ที่เป็นตัวละคร nikto มีมีดนะผม ซึ่งเป็นของที่พี่ลิงอยากได้เป็นสายสะสมอยู่แล้ว ผมมีด halloween ใน skin ของตัวละคร nikto Legend นะผม อันนี้ก็ ใครเป็นสายสะสมมีดนะผมก็น่าเก็บน่าโดเหมือนกัน ตัวเทอร์ไมที่เป็นลายของตัว nikto ปืน a s w e l ผมหนึ่งในปืนที่ยอดฮิตในช่วงนี้เหมือนกันสำหรับปืนตระกูลสาย AR ใครที่ยังไม่มีตัว a s w e l หรือเป็นมือใหม่ก็มาเปิดลุ้นหากันได้ใน skin ลายตัวนี้ผมคัสแท็บในโหมดของ BR รถถังในโหมดของ BR ผมก็เรียกได้ว่าเฟี้ยวๆอยู่ โดยแน่นอนว่าพี่ลิงเนี่ยก็เคยเปิดตู้ nikto ไปเรียบร้อยแล้วผมแต่ตู้ใหม่มันมาใช่ไหมมันมีของแบบเนี่ยพวกของแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือใครเป็นสายสะสมเนี่ยรู้อยู่ว่าของมันต้องมีผมพี่ลิงจะเปิดเล่นๆประมาณสัก 5-6 ครั้งแล้วกันนะผมเหมือนเดิมเพราะว่า 5-6 ครั้งเนี่ยมันเป็นช่วงที่ใช้ CP ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เปิดมาอันแรกเลยผมโอ้อวตาร nikto มาผมเพื่อเปิดเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่อยากจะเสี่ยงดวงในการเปิดหาด้วยเนี่ยก็จะดูจากพี่ลิงก็ได้ผมว่าเป็นหนูทดลองเลย 5-6 ครั้งแรกเนี่ยดวงจะได้ไอเทมประมาณไหนผมชิ้นที่ 2 มาเป็นเทอร์ไม้ผมโอเคโอเค ถือว่าดีอยู่ดีอยู่ ครั้งที่ 3 ขอมีดได้ไหมมีดกับรถถัง มีดกับรถถังแล้วก็ calling card 3อันจบเลย3อันจบเลยไม่เอาซ้ำเป็นอะไรเป็นอะไรมาเป็นตัวคลาสแท็บครับผม กดครั้งที่3เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมเป็น200 CP แล้วจะเหลืออีกประมาณ 3 ครั้งไม่เกินนี้ผมสำหรับการกดนะมาเป็นมีดเลยผมโอเค อันเนี้ยคือแจ่มแล้วผมได้มาปุ๊บก็ติดตั้งแล้วใช้เลย เหลืออีก 2 ครั้งที่พี่ลิงจะกดครับผมประมาณนี้ไม่เกินนี้นะจะได้ประหยัด CP หน่อยขอเป็นรถถังได้ไหมรถถังกับ calling card จบเลยนะ รถถังโอ้โหเอื้อ สำหรับในกรณีที่ใครเปิดซ้ำครับผมก็แน่นอนว่าเราก็จะได้รับมันเป็นตัวแต้ม C แทนนะผม <laughs> ก็ถือว่าเกลือไปแล้วกันนะผมมาอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นรอบสุดท้ายละ รอบสุดท้ายแล้วครับผมสำหรับรอบนี้พอแล้วพอแล้วขอเป็นรถถังรถถังหรือ as well ก็ได้ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ต้องย้ำก่อนว่าการเปิด lucky draw แต่ละครั้งเนี่ยมันก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนนะผมบางคนดวงดีกดครั้งเดียวของ legend ออกเลยก็มีเหมือนกันนะก็อยู่ที่ดวงล้วนๆนะในการเปิดหานะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าสำหรับตัวละคร nikto เนี่ยถ้าพี่ลิงจะไม่ผิดผมก็เป็นตัวละคร legendary ตัวแรกเลยเนี่ยที่มีการปรากฏขึ้นมาในตัวเกมครับผม ก็เรียกได้ว่าความเท่ของมันเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในช่วงบุกเบิกในแรก ๆ เลยนะ แล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลเล็กน้อยผม ในที่สุดผมก็เรียกได้ว่าถึงโค้งสุดท้ายแล้วของการแข่งขัน World Championship ปี 2021 นี้ผม โดยในวันที่ 16 แล้วก็วันที่ 17 ตุลาคมนี้ผมก็คือช่วงวันเสาร์ที่นี้แหละตอนเวลาประมาณ 5 โมงเย็นก็จะมีการแข่งขันนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยทีมของประเทศไทยผมสามารถเข้ารอบได้ทั้ง 2 ทีมเลยนะ อย่าลืมครับผมเข้ามาเชียร์ทีมไทยกันด้วยโหวตกันเยอะๆเชียร์กันเยอะๆเพื่อให้ทีมไทยของเราเนี่ยมีกำลังใจในการคว้าแชมป์ในโซนของเอเชียนั่นเองเพราะว่าแชมป์ถัดไปที่เราจะไปลุยกันเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถผ่านสนามรอบนี้ไปได้เนี่ยก็จะเป็นทัวร์ World นั่นเองครับผมที่เราต้องเจอในโซนของต่างประเทศกับโซน NA แล้วก็โซน EU แล้วก็โซนจีนนั่นเองเนาะโดยในการไลฟ์สดของผมก็สามารถดูได้ทั้งในเพจหลักใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ผมในส่วนของพี่ลิงเนี่ยก็จะเป็นสิ่งใน YouTube นะใครอยากพูดคุยกับพี่ลิงก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่องเพจหลักทาง YouTube นั่นเองในช่องเพจหลักของ Garena Call of Duty Mobile Thailand แต่ก่อนที่จะเชียร์กันนะผมพี่ลิงเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก ทั้งแดดร้อนบ้าง ทั้งฝนตกหนักบ้าง น้ำท่วมบ้างเรียกได้ว่าแทบจะตั้งตัวกันไม่ทันเลยผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดสุขภาพไม่ดีเนี่ยโอ้โหแน่นอนว่ามันจะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นสุขภาพเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาในอันดับหนึ่งนั่นเองเนาะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทั้งช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ
Things the same. Two walk like two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two walk like two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two walk like two out the door. Then you have magic.
Repeat, UAV recon is standing by. Friendly Shock RC is ready. Keep on them. We're winning this one. Friendly sentry gun deployed.
Targets in sight.
Predator missile inbound. Sentry gun ready to deploy.